ประเทศไทยคือหนึ่งในชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องการพึ่งพาอาวุธนำเข้าแต่เบื้องหลังฉากหน้าที่ดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อนนั้นกลับมีโครงการลับที่ดำเนินมาอย่างเงียบงันในรั้วกองทัพอากาศหนึ่งในนั้นคือ TWNGX เครื่องบินรบที่ถูกเล่าลือว่าเป็นต้นแบบสเตลเจ็ตรุ่นแรกที่ออกแบบมาเพื่อสภาพภูมิอากาศและยุทธศาสตร์ของไทยโดยเฉพาะแม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ร่องรอยข้อมูลที่รั่วไหลและคำบอกเล่าของผู้ที่อ้างว่าเคยอยู่เบื้องหลังล้วนก่อให้เกิดคำถามสำคัญว่าไทยมีขีดความสามารถทางเทคโนโลยีถึงขั้นนั้นจริงหรือไม่ จุดเริ่มต้นของโครงการลับ ตำนานของ TWNGX เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 2540 ต่อเนื่องถึงต้นยุค 2550 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มมีการแข่งขันด้านอาวุธเข้มข้นขึ้นไทยเองเผชิญแรงกดดันจากข้อจำกัดการจัดซื้ออาวุธจากตะวันตกในบางช่วงเวลาความไม่แน่นอนทางการเมืองระหว่างประเทศกระตุ้นให้กองทัพอากาศไทยริเริ่มแนวคิดพึ่งพาตนเองโดยวางรากฐานศูนย์วิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยีการบินเพื่อออกแบบเครื่องบินรบต้นแบบสำหรับอนาคต เบื้องลึกของแนวคิด TWA จุดเด่นของ TWNGX ไม่ได้อยู่แค่ชื่อที่ฟังดูล้ำสมัยหากแต่โครงสร้างปีกง TWNG ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าดัดแปลงมาจากเทคโนโลยีปีกบินของเครื่องบินรบสเตลรุ่น 5TH Gen ของสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย โดยวิศวกรไทยนำมาประยุกต์ให้เหมาะกับปฏิบัติการในเขตร้อนชื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและสภาพอากาศแปรปรวนได้ตลอดปีโครงสร้างปีก TWNG มีจุดประสงค์เพื่อลดแรงต้านอากาศเพิ่มการทรงตัวและยังช่วยกระจายคลื่นเรดาร์ไม่ให้สะท้อนกลับตรงๆสู่สถานีตรวจจับของศัตรู วัสดุโครงสร้างและเทคโนโลยีพรางตัว อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ถูกพูดถึงคือการใช้วัสดุนาโนคอมโพสิตผสมไฟเบอร์คาร์บอนแบบพิเศษที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์บางย่านความถี่ได้รวมถึงมีสารเคลือบผิวชนิดใหม่ที่นักวิจัยพัฒนาให้สามารถฟื้นตัวได้ในระดับจุลภาคเมื่อเกิดรอยขีดข่วนทำให้ค่าการสะท้อนเรดาร์คงที่มากที่สุดนอกจากนี้ TWNGX ยังถูกคาดการณ์ว่ามีระบบควบคุมความร้อนภายในผิวลำตัวเพื่อลดการปล่อยรังสีอินฟราเรดทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนจากขีปนาวุธนำวิทย์ เครื่องยนต์และพลังขับเคลื่อน หลายกระแสเชื่อว่า TWNGX ใช้เครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของเครื่องยนต์รัสเซียตระกูล L-31 หรืออาจมีการดัดแปลงเทคโนโลยีจากพันธมิตรลับในเอเชียตะวันออกโดยเน้นสมรรถนะการบินเหนือเสียงและระบบ Thrust Vectoring ที่สามารถหันทิศทางแรงขับได้ทำให้ TWNGX ทำมุมโจมตีได้หลากหลายและพลิกตัวได้รวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพในสถานการณ์dogfight หรือการรบประชิดกลางอากาศได้เหนือกว่ารุ่นเก่า ระบบอาวุธภายในลำตัว เพื่อคงความเป็นสเตลเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบให้ติดตั้งอาวุธภายในลำตัวลดพื้นผิวสะท้อนเรดาร์อาวุธหลักคาดว่าเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางรุ่นใหม่ที่พัฒนาภายในประเทศร่วมกับขีปนาวุธอากาศสู่พื้นหรือระเบิดนำวิถีที่มีระบบนำร่องแม่นยำสูง TWNGX ยังมีรางอาวุธแบบปรับพับได้ช่วยให้เปลี่ยนภารกิจจากโจมตีทางอากาศสู่การโจมตีภาคพื้นได้อย่างยืดหยุ่น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง อีกส่วนสำคัญคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EU และระบบป้องกันตัวเครื่องบินลำนี้ถูกคาดหมายว่าติดตั้งระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้าการรบกวนสัญญาณเรดาร์การยิงแฟลร์และ chaff อัตโนมัติ รวมถึงระบบลวงสัญญาณที่ซ้อนอยู่ในปีกเพื่อป้องกันขีปนาวุธนำวิถีนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ามีการทดลองใช้ระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินเพื่อปรับกลยุทธ์กลางอากาศ ฐานทัพลับและสนามบินเงา หนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้ T-Wing-X กลายเป็นตำนาน คือข่าวลือเรื่องฐานทัพลับที่ใช้ทดสอบการบินมีรายงานว่าอาจตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาห่างไกลทางภาคเหนือและภาคตะวันออกมีการสร้างรันเวย์พิเศษและโรงเก็บเครื่องบินใต้ดินเพื่อซ่อนการเคลื่อนไหวจากดาวเทียมสอดแนมข้อมูลบางส่วนอ้างว่าการบินทดสอบมักเกิดขึ้นในเวลากลางคืนและมีการกำหนดน่านฟ้าหวงห้ามแบบชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงเครื่องบินพาณิชย์ผ่านเข้ามาใกล้ ความร่วมมือในเงามืด แม้จะดูเหมือนเป็นโครงการที่พัฒนาโดยไทย 100% แต่ข้อเท็จจริงคือการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงจำเป็นต้องอาศัยพันธมิตรมีรายงานว่าไทยอาจได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตชิ้นส่วนจากประเทศที่มีศักยภาพด้านการบินเช่นยูเครนรัสเซียจีนหรือแม้แต่บริษัทเอกชนข้ามชาติที่มีการจดทะเบียนในนามโครงการพลเรือนเพื่ออำพรางการเคลื่อนไหวต่อสายตานานาประเทศคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ สิ่งที่คนสงสัยมากที่สุดคือ T-Wing-X มีอยู่จริงหรือไม่หากมีจริงทำไมไม่เคยปรากฏภาพถ่ายหรือหลักฐานชัดเจนบางคนเชื่อว่าโครงการอาจล้มเลิกไปแล้วหลังจากเผชิญข้อจำกัดด้านงบประมาณและแรงกดดันทางการเมืองในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าต้นแบบอาจยังคงถูกเก็บรักษาไว้เพื่อรอการฟื้นคืนในวันที่มีเหตุจำเป็นหรือภายใต้รัฐบาลที่เห็นความสำคัญของยุทโธปกรณ์พัฒนาเองอย่างจริงจังผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคหาก T-Wing-X มีอยู่จริงและถูกนำมาใช้จริงจะส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคอย่างไร เครื่องบินรบที่มีความลับสูงและเทคโนโลยีสเตลในมืออาจเปลี่ยนสมการการคำนวณของเพื่อนบ้านและคู่แข่งในภูมิภาคได้อย่างมากอย่างน้อยที่สุดก็สามารถใช้เป็นเครื่องต่อรองในการเมืองระหว่างประเทศหรือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพกองทัพไทย T-Wing X ระหว่างตำนานกับความจริงท้ายที่สุดโครงการ T-Wing-X คือสัญลักษณ์ของความพยายามเดินหน้าสู่การพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีแม้จะยังไม่ปรากฏโฉมอย่างเป็นทางการแต่การมีอยู่ของตำนานเช่นนี้ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยตระหนักว่าความมั่นคงทางอากาศไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันวันหนึ่งหากเทคโนโลยีนี้ถูกนำออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะความลับเหนือฟ้าของไทยอาจกลายเป็นอาวุธสำคัญที่เปลี่ยนสมรภูมิได้ในพริบตา สรุปเครื่องบินรบลับ T-Wing-X อาจยังคงเป็นเพียงเรื่องราวในเงามืดไม่มีภาพไม่มีข้อมูลยืนยันแต่ความหวังที่ซ่อนอยู่ในโครงการลับนี้สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของกองทัพไทยที่ต้องการก้าวให้ทันเทคโนโลยีระดับโลกสักวันหนึ่งหากตำนานกลายเป็นจริง T-Wing-X จะไม่ใช่แค่ตำนานแต่คือเกราะป้องกันประเทศที่เกิดจากฝีมือคนไทยจริง ฮ่าฮ่า หากคุณสนใจเรื่องราวอาวุธลับและเทคโนโลยีทางการทหารไทยฝากกดติดตามช่องนี้ไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ที่อาจถูกเปิดเผยเมื่อถึงเวลาอันสมควร